ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม สวัสดีที่บ้านดงเค็ง <laughs> ดงเค็งครับ ตำบลเมืองลิงอำเภอจอมพระสุรินทร์พี่น้อง บางท่านอาจจะดูที่ผมมาถ่ายเทสแล้วนะครับผมวันนี้มาถ่ายจริงลงกันจริงนะครับแพ300ฝั่ง150คนเยอะมากครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ3 โมงเช้าแล้วครับเตรียมตัวจะลงแล้วครับขายบัตรขายอะไรเรียบร้อยแล้วก็ เตรียมตัวจะลงเดี๋ยวไปดูกันครับผม นี่แหละครับบรรยากาศโดยรวมครับโดยรวม ฝั่งนี้หนาแน่นครับหนาแน่น150แพ300แพ300พี่น้อง นี่ครับ มุมนี้ก็หนาแน่นครับหนาแน่น เอาพี่น้องบรรยากาศวันนี้ นะครับไม่ร้อนครับครึมๆหน่อยๆ กำลังดีครับ นะครับ เริ่มทยอยลงขอบลง แพกันแล้วนะครับอีกไม่กี่อึดใจพี่น้อง โอ้โหฝั่งตรงนี้ทำไมแน่นจังเลย <laughs> โอ้ยืนขี่คอกันแล้วมั้งดิโอ้ เอ้ยดอกดู นี่ครับฝั่งทิศใต้ครับฝั่งทิศใต้แน่นมากแน่นมากโอ้โห นี่ครับ ช่วงกลางๆยิ่งหนาแน่นเลยครับผม บรรยากาศก็เช่นเคยครับ สนุกสนานแซวซะ โอ้คนเยอะมากครับผม นู้นฝั่งทางโรงเรียนครับทางโรงเรียนทางนู้น พี่น้องบัตรเพครับนี่พี่สวัยของเรานี่ไปอยู่ตรงกลางครับไม่อยู่ฝั่ง <laughs> พี่สวัยไปแล้วพี่น้องนู่น นู่นครับ นี่ครับที่เป็นไอ้ นี่ครับพี่สวัยจะไปตรงนู้น นี่ครับตรงกลาง นักกีฬาครับนักกีฬาพี่สวัยนักกีฬาเฟสปิกเกมนะครับผม น่าจะมีกีฬาแข่งหว่านแหด้วยเนาะแกคงจะหว่านแหอย่างเดียวอะ <laughs> เอาแพลงไปแล้วครับแพลงไปแล้ว อะไรครับเสียงอะไร อ้าวไปก่อนแล้วครับผมไปก่อนแล้วครับผมโอ้ เอาแหแรกลงไปแล้ว ลงไปแล้วครับผม <laughs> โอ้โหเอาเลยครับเอาเลยครับ แหแรกไปแล้วครับผม พี่น้อง แหใครทับใครไม่รู้หรอกแต่สาวมาผิดแหเด้อ โอ้ เดี๋ยวครับเซลซะเซลซะ อ้าวพี่น้องมาแถวนี้อย่าเข้าไหมเข้าไหม มา แหพันกันอยู่ครับ ยังพี่น้อง ยังไม่เข้าแหเกาะกันอยู่ มาไหนตรงไหนนอไหนตรงไหนนอโอ้ตรงนี้มาสองตัวครับ
สามตัวเล็ก
สามตัวเล็กบ้ามีสามตัวเล็กด้วย มาพี่น้อง ครับไม่มีที่ให้แหหายใจเลยครับฟัง <laughs> ดูครับ3-4 ตัวครับโอ้โอ้ เอาทีนี้มา สองตัวครับเอา มาเลยโอ้ตานู่นตา โอ้โอ้ ตามาแล้วครับเห็นขาวๆแล้วครับ 2-3 ตัวแน่นอน หรืออาจจะมากกว่านั้น3 4โอ้โอ้โอ้ ได้เห็นแล้วครับอันนี้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ยังไม่เจอครับ นี่ครับฝั่งทางนี้นู่นนู่นนู่นโอ้หลุดอีก เดินเลาะฝั่งแล้วครับเดินเลาะฝั่งทางนี้คนเยอะแยะ คนเยอะแยะแหเยอะแยะโอ้ พี่น้องมา นี่ครับปลดกันอีรุงตุงตัง จักแหใครพันใคร อ๋อจำกัดครับวันก็ได้คนละ3 ศอกครับผม <laughs> แตกใหญ่กว่านั้นไม่ได้ <laughs> อ้าว เดี๋ยว เน้นที่ปลานิลครับปลานิลพี่น้องโอ้ยดูบรรยากาศครับคนเยอะมากตามฝั่งนี่ นี่ครับตรงกลางๆพี่น้องตรงกลางๆเดินเลาะฝั่งไปเรื่อยๆครับ โอ้ยโน่นโน่นตรงแพครับ4 5 6 ตัวเลย นะเสื้อสีฟ้าๆเนี่ยครับ มาฝั่งตรงนี้เอา มีปลาเล็กโอ้มีเล็กมีใหญ่พี่น้องนี่ มีปลาเล็กมีปลาใหญ่ปะปนกันไป เอาพี่น้องมา ตรงนี้ตรงนี้โอ้นี่ครับให้5-6 ตัวแล้ว โอ้นู่นตรงนู้นขาวๆเลยพี่น้อง ตรงแพกลางๆนู่น เสื้อส้มๆนู่น ขาวเต็มแห ดูแหนี่โอ้ยพี่น้อง ว้าได้ทั้งนิลทั้งตะเพียนเอา นี่ <laughs> ทั้งนิลทั้งตะเพียน ดิ เอาพี่น้องนู่น นี่ครับ เสื้อนี้ครับ3 4 5 ตัวดู นั่น4-5 ตัวครับ
นี่คนนี้ยังปลดไม่หมด
ยังปลดไม่หมดเลยนี่โอ้ก็บอกคนนี้ยังปลดไม่หมด
คนนี้
พี่น้อง
จากไหนไม่รู้นี่
เต็มเลยครับเต็มเลยนู่น โดนแหแรกเลยป่ะครับ
แหแรก
แหแรกเลยครับผมดี
FC ครับ
ครับผมสวัสดีครับ เอา
ดีเด้อมันตกลงเด้อ
นี่ครับปลดปลากันนะครับ มีมากมีน้อยมีมากมีน้อย
นี่ แพ้แรกได้
ครับผมอันนี้โอ้โห
FC
โอ้นี่
เก่งเลย
ใสสวยใสสวยครับ
เอาดีๆละระวังตกใส่น้ำเด้อได้เร็ว
มา โอ้ดูตรงกลางครับปลดกันรุนระเวียอยู่เนาะ
คุ้มเฮ้ย
มาแล้วครับโอ้ยายบอกคุ้มหอย
คุ้มเฮ้ย
อีหลีตียายบอกคุ้มแล้วอีหลีตี
สองแห่ได้สองแห่ได้เลย
อันนี้มันไม่ได้อุ้มมีแต่ตัวใหญ่ๆนี่นะนี่
มีแต่ตัวใหญ่ มีแต่ตัวใหญ่ของมันคนนี้อะไรระวังตกลงน้ำตื้นเด้อล่ะ
พี่น้อง
บ้านคนคม
นี่ครับหนาแน่นครับหนาแน่นครับผมโอ้
แน่นแต่คนครับ
ห้ามวานเกินแตกสามศอก โย่ดู
มีบ้านตุ
สองตัวมาสองตัวอีกย่า
บ้านครบสนั่นเตอบ้านเธอเนี่ย
โอ้บอกได้ทุกแหได้ทุกคนผมแปลให้ก่อน กองเชียร์ก็บอกงั้น ว้าวมีดิ้นมาแล้วครับนี
ประมาณ10 กิโลครับตัวนี้
่
10 กิโลเด้อ
โอ้
นั่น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 
ย
นั่นนั่นนั่น
เกือบแล้วเอ้าโอ้
กูบอกแล้วอะไรเอามึงเอาถุงมาทางเทิงดีกว่า เอาถุงมาไว้ข้างเทิงลูกละ
เออกองเชียร์ด้วยครับแกบอกว่าคุ้มแล้วแกบอกว่าคุ้มแล้ว
คุมแล้วเราก็คุมอีหลีอยู่
โอ้ยนี่เอา พี่น้องมา เอา หวานกันเรื่อยๆได้กันโอ้กองเชียร์ครับแซ่บหลายแซ่บหลายนี่ได้อะไรเนาะครับโอ้แมงกีซอนแมงพี่น้องแมงกีซอนเอ้ย กองเชียร์บอกทานข้าวยังไม่ทันเสร็จเลยรีบหวานแท้ว่ะ เอา นี่พี่น้องมาปลดกันทุกคนครับปลดปลาเล็กปลาใหญ่ก็ปลดไปพี่น้องขอให้จะเป็นปลาเอ้า มาดูตรงนี้เขาได้ปลานิลกันเยอะแยะ นี่ เห็นไหมพี่น้อง ปลานิล สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ติดตามตลอดติดตามตลอด
ขอบคุณครับขอบคุณครับมาพี่น้องแถวๆนี้ โอ้ยยายได้ปลาใหญ่ยายได้ปลาใหญ่
ปลาใหญ่
นี่ยายปลดปลาใหญ่อยู่พี่น้องปลานิล
ปลดไม่เป็นเลย
ยายบอกปลดไม่เป็น
ปลดปลาไม่เป็นแล้วครับตอนนี้ บัตรมีไหมครับบัตรอ่ะ มาไหม
น้องประชากรหนาแน่นหนาแน่นครับผม
เบียหมื่น
เอา ครับผมอะไรก็ถ่ายตอนนี้ นี่ ปลดปลาปลดปลาครับโอ้ดูกี่ตัวกี่ตัวโอ้สองสามตัวมา ดูแกหน่อยสิ โอ้โหได้ปลานิ่มใหญ่โอ้พี่น้อง ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับโอ้ นี่ สองสามตัว โอ้ นี่ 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 เห็นแวบๆ เห็นแวบๆ ไอ้ยา พี่น้อง ปลานิลใหญ่ครับผม นี่
เดี๋ยวออกยูทูบแล้วพี่อ๊อฟเจ้า
<laughs> ได้กันเรื่อยๆ อยู่ครับ เอา
นี่นะอะไร เคยเบิ่งเคยเบิ่งคลิปเราอยู่
โอ้ พี่น้อง ตรงกลางนี่แน่นตับเลยครับ โอ้ โอ้ ผมเจออีกแล้วครับ เจ้าที่มีหมามาด้วย นั่นไง เออ นั่นแหละครับ
เอาหมามาผมแล้ว
นี่หมาคู่ใจครับผม
หมาไหนครับ
เอาพี่น้อง ดูเพื่อนซี้แกก่อน เออ ไปไหนไปกันเนาะ พามาหว่านแหประจำครับ หลายบ่อแล้ว เจอแกหลายบ่อแล้ว สงสัยแกจะฝึกให้หมาหว่านแหครับ ให้ดูทุกวัน มาแล้วครับ จวด โน่ ปลานิลไซส์สวยครับ
ออกช่องไหนครับ
ปลานิลไซส์สวยครับนี่ เออ นี่ นี่
เอา
กินปลาเล็กไปก่อน ไม่เป็นไรหรอก
ตายั่วสนามเย็น
เออ นี่พี่น้อง ไม่ เราต้องใส่เสื้อ ปลามันกลัว
ไอ้หน้า ไอ้หน้าเป็นไง
ใส่ ปลากลัว ปลากลัวลายไป โอ้ นี่ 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 นี่ครับ ปลานิลใหญ่ครับ ปลาพี่น้อง เออ
ทองยางนี่
จะเป็นปลาเก๋าครับ ไซส์ใหญ่ ตัวนี้ไซส์ใหญ่พี่น้อง เออ ไซส์ปลาเก๋าน่าจะเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ไม่ต้องพูดถึงครับ คนเยอะมาก <laughs> ปลาก็เยอะ คนยิ่งเยอะ เอ้า ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ครับ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ได้แล้ว ได้แล้ว เอ้ย น้อง ดูครับ เอียดกันไปหมดแล้ว แน่นกันไปหมดแล้ว โอ้ โชว์ปลานิดนึงครับ พี่ครับ โชว์ปลานิลน้อย เห็นตัวใหญ่อยู่ ดีเนาะ สองสามตัว <laughs> โอ้ หนาแน่นมากครับ ฝั่งนี้ดูครับผม อ๋อ ใครเรียกปลาใหญ่พี่น้อง บอกปลาใหญ่ เอา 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 เขาบอกปลาใหญ่ ไหน ไหน ไหนตัว อุ้มมาแล้ว อุ้มมาแล้ว เขาอุ้มมาแล้ว โอ้ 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 เอ้ย พี่น้อง นี่ แหได้ เออ นี่ แหได้โอ้ ไซส์กับ2 โลแล้วครับผม
โอ้ มันรถแทงมันรถแข่งได้เลยนะ นาคง นาคง
จบที่แหได้ครับผม นี่ครับเจ้าของปลาครับผมไอ้
ครับผมขอบคุณครับท่าน
ครับท่านครับผมท่าน โอ้นี่ปลานี่ด้วยปลาตะเพียน
ไม่เป็นไร
โอ้ยน้องนี่ครับ
ครับผม
นี่
จับได้ปล่อย
ไม่กลัวนะ
นี่ครับ ดูทรงแล้วดูทรงแล้วได้ที่ด้วย ปลาจะเข้ากับคนแบบนี้แหละพี่น้องกึมๆหน่อยไก่กึมๆหน่อยชอบหวานในปลาใหญ่
ท่านเอออย่าไปโชว์เยอะ
อย่าไป
อย่าไปโชว์เยอะ
โอ้ได้ของใหญ่เนาะได้มาโคใหญ่
ใหญ่ที่ไหนอะมี
ปลาช่อนใหญ่
ตรงไหน
อยู่ตรงนี้เอง พี่น้องเดินมาดูฝั่งนี้หน่อยครับโอ้เป็นไงบ้างพี่
ไม่มาเลยครับ
โอ้ได้อยู่เนาะหน่อยนึงฟังเอา น้อง ปลาปีต่อปีครับมีส่วนมากจะเป็นปลาประมาณ2 ตัวโล3 ตัวโล3 ตัว4 ตัวโลโอ้ นี่โอ้มี10 ตัวโลด้วยนี่ น้องโอ้ยเนี่ยปลาอยู่ในนี้แหละเอ้ย มี10 ตัวโลด้วยไหมเนี่ย โอ้20ด้วย ก็ได้ปลาช่อน2 โลแล้วเมื่อกี้ตัวดึง พี่น้องเดินมาดูบรรยากาศฝั่งนี้บ้างครับเอาแน่นกันทุกขอบสนามเลย
แหเท่าไหร่แห300
พี่น้องเดินมาดูฝั่งตื้นๆทางนี้บ้าง คนแน่นเอียดโอ้ยพี่น้องจวดมาเด้อตายายคอยลูกหลานมันโอ้หมันจริงๆเดียว หมันจริงๆโอ้ กินด้วยเส้นด้วยเลยหมันพี่น้องจ้า มันเป็นสูตรครับเป็นสูตร เอ้ยเอา ครับได้มากได้น้อยสลับกันไปพี่น้องอย่างนี้ฟังนะครับอยู่ฝั่ง ครับ ไหน
อ๋อไม่ไอ้ใจจะโน
อยู่ไหนโอ้แต่ว่าได้ปลาหมอใหญ่โอ้ ตานี่ตาได้ปลาตะเพียน บางคนก็บอกปลาหมอ อ้าวปลาไซส์เล็กพี่น้องไซส์เล็ก ครับปีต่อปีก็จะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างโอ้ มีเกาะด้วยครับฝั่งนี้มีเกาะนี่ คนเยอะมากคนแน่นมากครับผม โอ้ นี่ครับ รอบละตัวสองตัวก็เอา ไปกันเรื่อยๆพี่น้อง พี่น้องดูครับ ปลานิลใสสวยครับโอ้กว่าจะเจอแต่ละตัว <laughs> คนเยอะมากดูครับ โอ้ ตรงกลางเนี่ยเป็นตับไปเลย โอ้
ปีหน้าปล่อยเนี่ยเริ่มฝนตกปล่อยเลยเด้อ
พี่น้องดูครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ฝั่งน้อยๆ นี่ก็หว่าน เอ้า โอ้ คนเยอะจริงๆ ครับ เยอะจริงๆ ดูฝั่งตรงนี้ครับ รู้จักจะหว่านกันยังไงหรอก <laughs> โอ้ ดูครับ ดอก เออ เอา เยอะจริงๆ แน่นกันจริงๆ โอ้ย พี่น้อง จวดเด้อ <laughs> หว่านออกกล้องหน่อยวะ เออ เอาพี่น้อง เดินเลาะไปเรื่อยๆ ครับผม โอ้ นะ ไปเรื่อยๆ ครับ ดูสายปลา ดูสายปลาหน่อยพี่น้อง เออ นี่ ได้หนึ่งตุ้มครับ โอ้ จะหว่านกันยังไงนี่ตรงนี้ <laughs> โอ้ โอ้ คนติดเกาะครับ คนติดเกาะ
ไม่มีบ่อง บ่มีบ่องวางแล้ว
ยืนเรียงกันสามชั้นนะ แล้วครับ คนเริ่มแน่นมาเรื่อยๆ ครับ เริ่ม ฟังครับ เริ่มอัด เริ่มอัดกันเข้ามาเรื่อยๆ ครับผม โอ้ย เยอะมากครับฝั่งนี้ โอ้ ปลานิลใหญ่ครับ ปลานิลใหญ่ อ้าว นานๆ ได้ตัว แต่สวยครับ สวย เอา หว่านกันไปเรื่อยๆ อยู่ครับ คนจะเยอะแต่ก็หนาแน่น แต่ก็อบอุ่น เอ้า เก็บเล็กผสมน้อยกันพี่น้อง นี่ครับ เก็บเล็กผสมน้อย อ้าว มาแล้ว มาแล้ว โอ้ อันนี้กระชังใครนี่ โอ้ ได้คืนอยู่ต้นนี่ เออ
นี่แหละคนทำให้เรามา
เออ โอ้ นี่คนทำให้เรามา เอ้า งั้นถ่ายด้วยเลย เอ้า เออ มา ผมจะได้ถ่ายนี่แหละ ไม่งั้นไม่ได้เจอกันหรอก
คนมาเทสเนี่ย
เอ้า นี่พี่น้อง นี่ คนละเล็กคนละน้อย โอ้ คนมาจากไหนเยอะแยะแท้ งง งงพี่น้อง โอ้ย มากันแบบฟ้ามืดฟ้ามัวดินกันมา โอ้ ดูครับ อ้าว โอ้ย พี่น้อง เอา พี่น้อง พี่น้อง เห็นเขาได้ปลานิล เห็นเขาได้ปลานิลตัวใหญ่ ไปแล้ว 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 มา โอ้ นี่พี่น้อง นานๆ จะได้ที ทีหนึ่งขอตัวใหญ่หน่อย เออ
ยูทูบเบอร์ เห็นแต่ในยูทูบ
อ้าว ทำไมคนเยอะจังเลย โอ้ เอ้ย พี่น้อง มาแล้วครับ ปลานิลใหญ่ครับ ปลานิลใหญ่เข้ากระชังนี้อีกแล้ว โอ้
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ไอ้ยา พี่น้อง นี่กระชัง สนมเฮ้ย ปลาน่ะทมมาเฮ้ย
ปีไปตู้เฮ้ย
โอ้ ได้สองสามตัวแล้วครับรุ่นนี้ ยา
ตู้ 50 บาทเลยครับ
150 โอ้ ใครเน่ ใครเน่ เอา นายกให้ผมดูหน่อยครับ ไอ้ยา โอ้ ดีครับ เก็บไปเรื่อยๆ ครับผมเนี่ย มีเล็กบ้างใหญ่บ้าง เก็บแต้มสองแต้มครับ สะสมแต้มพี่น้อง <laughs> สะสมแต้ม เหมือนคนเลยครับ สะสมมาจากไหนเยอะจังเลย โอ้ แน่นไปหมด โอ้ มาครับพี่น้อง ก็พอดีถ่ายเทสแล้วก็นะครับ คนก็มากันเรื่อยๆ ครับ บัตรราคาชาวบ้านนะครับ ไม่แพงพี่น้อง 300 150 ปลาก็พอได้กันอยู่ครับ ได้มากได้น้อยปะปนครับ ราคาไม่สูง ก็สนุกสนานกันไปครับ ตามวิถีชาวบ้านเราพี่น้อง มาพูดคุย มาเที่ยว มาเล่น มาหากัน สนุกสนาน นี่ครับ สามตัวครับ ตรงกลางก็เก็บเรื่อยๆ ครับ ตัวสองตัว อ่ะ พี่น้องเดินกลับมาจนครบรอบแล้วครับผม โอ้ เดินได้ครบรอบพอหนึ่งพอดี โอ้ กว่าจะครบรอบ อ้าว คนยังหนาแน่นเหมือนเดิมทางนี้นี่ ยัง โอ้ ข้างนอกมันนี่ลัง โอ้ ไง คนเยอะไง คนเยอะ คนเยอะจนไม่รู้จะใครจะหว่านครอบใครหรอก <laughs> แน่นเอียด แน่นเอียด โอ้ ฝั่งนี้ถ้าเบาบาง ครับ ไซส์สวยครับ แต่เข้าไซส์สวยอีกตัวหนึ่งแล้ว
มีผลมันดีเว้ย
ครับ ปลานิล ปลานิล เรียบร้อย อ้าว น้อง เอ้า นี่ กับแกล้ม กับแกล้มมาแล้ว <laughs> อ่ะ ของไปถึงบ้าน อ้ยะ เอาบรรยากาศเนาะ แกล้มนี่แหละ แกล้มข้างบ่อนี่แหละ สายจวดพี่น้อง สายจวด เน้นสนุกสนาน ชิวๆ ครับผม นะครับ แพยังเก็บเรื่อยๆ อยู่ครับ เก็บไซส์สวยเรื่อยๆ อยู่ครับ เอา ไซส์เล็กก็ปนมาอีกครับนู่น ยังปลดอยู่เหมือนเดิมครับผม <laughs> เดินมารอบนึง เดินมารอบนึงแล้วยังปลดอีกเนี่ย
ตัวเดิม
ฮะ ตัวเดิม <laughs> เห็นไหม พอกล้องมาปั๊บปลาเข้าเลยครับ <laughs> เก็บมาอีก 2 แต้ม มาอีก ยังไม่ทันไปไหน ยังขึ้นอีก <laughs> อย่า ยังเหมือนเดิมครับ ยังเหมือนเดิม เก็บเรื่อยๆ ครับ เก็บเรื่อยๆ ยังเหมือนเดิม คนก็เริ่มซาๆ แล้วครับ ฝั่งเริ่มซาแล้ว เมื่อกี้แน่นมากครับฝั่ง
คือให้เตอร์อะไร
อ้าว สองตัวบ่
ดูมันระวังแต่
เมื่อกี้สองตัวเหรอ
ตัวเดียวครับ
อ๋อ อ๋อ ยกโชว์ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ย
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว หน้าตราใหญ่
วันปรองคนนวลจันทร์
อ๋อ เขาได้นวลจันทร์ทางไหน ทางนู้นแล้วครับ หรือว่าทางนู้นเลยนวลจันทร์ โอ้ น้องเก็บปลานิล เก็บปลานิลไซส์สวยอีกตัวหนึ่ง
มาแต่ปลานิลดี
โอ้ นี่ก็เก็บมาอีก 3 แต้มครับ เห็นแวบๆ อยู่ 3 แต้ม มีตะเพียนด้วยตัวหนึ่งครับเมื่อกี้นี่ แล้ว ยะ เป็นไก่แฮแน่นอน ยืนอยู่ก็ยกมาทีละตัวทีละตัวแล้วพี่น้อง เอานี่ครับ ฝั่งก็เริ่มบางๆ หน่อยๆ แล้วครับผม วันนี้ครึ้มๆ หว่านสบายๆ ครับ หว่านไปเล่นน้ำกันไป ก็ได้มากได้น้อยสลับกันพี่น้อง แต่ว่าราคาเป็นราคาชาวบ้านเรา ราคามวลชนนะ 300 150 นะครับ ไหนโชว์ปลา โชว์ปลาหน่อยนะ เอาพี่น้องเดินรอบหนึ่ง เอ้ยยะ 150 บาท โอ้ นะ ยังเก็บกันไปเรื่อยๆ อยู่พี่น้อง ก็เรทประมาณนี้แหละครับ มีมากกว่านี้ มีน้อยกว่านี้ สลับกันแซมๆ ตามความหมานครับ เอามาลุ้นกันเสี่ยงโชคกันนะครับ สนุกสนานกันพี่น้อง ราคามิตรภาพ ราคาบ้านๆ นะครับผม เดี๋ยวเราติดตามหนองต่อไปเด้อพี่น้อง ว่าจะไปที่ไหนอย่างไรนะครับ วันนี้เอามาฝากกันแค่นี้แหละครับผม